ไปทางไหนเนาะ
เอาหลบรถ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 
สวัสดีค่ะ
หลบรถก่อนหลบรถก่อน
พบกับน้องปูเป้เช่นเคย ในช่อง Ole FC Thailand ค่ะ
คนไม่เก่ง เฮ้ยคนไม่เก่งนี่ได้ช้างอะไรเยอะแค่
ช้างบุกถนนครับผมสวัสดีครับ นึกว่าลืมบอกแล้ว
บอก
อ้าวน้องไม่ขึ้นบอก
ครับด้านหน้าด้านในนะครับออกมาเดินมา
ฮะ
เอา นะครับ
ไม่ขึ้นช้างบอก
มาเลยครับมาเลยครับ
ฮะ
ด้านหน้าด้านในนะครับ
ขึ้นบอก อ่ะขึ้นช้างก่อนครับ
ใครยังได้เตานะครับ
อ้าว
เตาประหยัด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เครื่องโคกหน่อยโคกใหญ่
อ้าว
ท่านที่ยังได้ขี้ใต้ขี้กระบอกก็มีนะครับ
เอา
ใต้ขี้กระบอกเอาไว้อ้อยฟืนอ้อยไฟนะครับคนตกคนลงหาแนวอ้อยฟืนอ้อยไฟเนี่ยนะครับ
ดู มือด้วยยกไปดูมือ
ออกมาครับออกมาเลือกเบิ้งเลือกซื้อเอา
เออ
มีเขามีมาหลายอย่างนะครับมาบริการฮอดหน้าบ้านกันแล้วนะครับ
แน่นอนตัว
เพราะว่าที่เป็นเตานะครับเตาปูนเตาประหยัด โคกมีทั้งโคกปีทั้งโคก นะครับ หน่อยโคกให้ใส่กระบอกเอาออกมานะครับ
โอ้พี่น้องเอ้ยเต็มทางเลยครับพี่น้อง วันนี้ก็จะเป็นวันที่น้องๆเขา ปิดเรียนนะครับปิดเรียนเขาก็จะได้มาช่วย พาช้าง ไปกินหญ้านะครับ นี่ก็แบบ ช้าง <laughs> ช้างโขลงนะครับ เต็มเลยนะฮะเต็มเต็มถนนเลยนะครับ รถนะฮะ ทำโชคจะจะเข้าร้านค้านะครับเราต้องเบี่ยงไปก่อนเดี๋ยวจะเข้าไปร้านค้านะครับ เอาคุณพ่อบังไว้นะครับบังร้านค้าไว้นะครับนู่น กินตะไคร้
โอ้
ช้างขโมยกินตะไคร้เขาแล้ว
ช้างอะไรดูกินตะไคร้
เออสงสัยเป็นสมุนไพรยาย
พ่อมานี่พ่อ
เฮ้ยเถอะ เออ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  จะให้ยังเลย สร้างปลาพี่น้องสร้างปลา เฮ็ดอันนี้เรื่องมัน ยัง หางเครื่อง ไหนล่ะ มดหายไปไหน มดหน่อยไหม ไหนวะหน่อยไหนวะหน่อยวะ
ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
นี่เราก็ลอดลอดซุ้ม ซุ้มประตูเรามาแล้วครับประตูหมู่บ้านนะครับ
บ้านสำโรง
ปกติปกติเราจะเดินลัดทุ่งไปทางนู้นนะครับ เราจะลัดทุ่งไปทางนู้น วันนี้นะครับ
เฮ้ยพ่อหาพ่อแล้ว
วันนี้ ไม่ลัดทุ่งครับผม เต็มถนนเลยครับผม ถนนหลวงครับเรียกช้างถนนหลวงครับวันนี้ อาเรามีรางวัลให้น้องๆด้วยนะครับ มีรางวัลให้น้องๆด้วยนะครับพอใจ พอใจ พอใจยังไม่เห็นไง ยังไม่เห็นไง พอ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  พอแล้วดูแย่งกันดิดูพอ พอ พอ พอ
โอ้ ช้างเต็มถนน ว้าวช้างสูง
กว่า กว่าถึงที่ผูกก็ ไกลพอสมควรนะครับ ที่เราจะพาเอาไปกินหญ้านะครับ อยู่ประมาณอีก โลกว่าๆอีกนะครับกว่าจะออกจากนี่ไป เฮ้ย ย่าเงี้ยเถอะเดี๋ยวนี้มา เฮีย อันนี้ก็ขี้ซากเตะเอาเตะเอา
เล่เดินช้าๆ โอ๊ยบางทีก็
บังเบียดเบียดพ่อนะครับเบียดพ่อ ถนนเส้นนี้จองแล้วนะครับผมมามามา เฮ้ย พ่อพาไปไหนไปหมดเลยดิมาแล้ว
น้ำโชค
นี่บัวโคปันครับ
อืม
เนี่ย
ช้างงา
ให้อาเซียขี่ช้างมาหน่อย
มาพี่เป้พี่เป้เขาขี่ช้าง
ขอขนมไหมครับ
ขนมมันจะพอกันกินบ่หลายตัวแท้ขนมไปให้ช้างดิ
โอ้โห โอ้โห เฮ้ย
เออกินอะไรกันได้ลูกกินด้วยบ่
ไม่รู้แล้วมันขนม
กิน กิน
เออเออ
เออ
อืม กัดโจ้มาเลยกัดโจ้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแตงแตงแตง
อันนี้พูดครับ
ตัวเออเอาแตงทำไมนั่น
ดูเป๊ะ
เฮ้ย ขอก็อยากกินด้วยหมอ
แตงเอาไปวางไว้ไปวางไว้ให้ตัวผู้กินเออวางเออ
โอ้ย
เนี่ย
พี่น้องเอ้ยปะนี่
เออเออเออ
เออ จะเอาหมดแล้วคนอ่ะคนหน่อย
เอาอุ่นกลัว กลัวบานตะเน่ง
ให้เดี๋ยวแล้ว
คือตะเน่งเออ
โอ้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 
มาเที่ยวมัว
ไปจะตั้งกันยาก
เอาเอาเอา
ตัวนี้เนี่ยตัวตัว
เดี๋ยว มาจ้ะ
ตัว
ไอ้ช่วงไป
โอ้
ต้องกลัวมัน
นอกแล้วก็ห้อย
ไอ้แป้งของอะไรแล้วครับ
เออเออแย่งกินเด้อ
จะง่ายจะได้
จับง่าย
โอ้ย อีหนูทำไมไม่กลัว ออกมา ถ้า
โอ้ยนุ่นผ้าตก
เออ
อีหนูทำไมไม่กลัวช้าง อย่าไปใกล้ละไม่ใช่บัวแล้วนะ
เออ เออ
อืม
เออ
ใช่บัวมันคุ้นแล้ว
นี่ หมดแล้วหมดแล้วโบ
หมดแล้วหมดแล้ว
ขอบคุณ
เบโบเบ
เออ
ครับขอบคุณค่ะ
ครับเร็วครับเร็ว
โบเบ
ขอบคุณค่ะคร
ครับก่อนครับก่อนครับก่อั
เออ
บ
นครับก่อนครับก่อนคร
โมเออั
บ
เออ
ครับก่อนครับก่อนครับเป่าเพลงให้ฟังก่อนเป่าเพลงให้ฟังก่อน
เออ
อะไรเจดีวะเนี่ยมัน
ครับบอกก่อนเป่าเพลงให้ฟังก่อน
แกงแกง
เออ เออ
เออ
อืม
โอ้ยจะร้องไรเนาะ
เออ
นี่นี่นี่ตุ๊กตาเป็น
โน่นโน่นโน่นไปดูตัวเล็กตัวเล็ก
เออไปไปไปเป่าให้ก่อน ดูดู ดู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 
อีหนูอีหนูละ
ดูตัวตัวนะ
อีหนู
มันน่านะมัน
อาโม
นับไปหนักเรียนนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แม่มันหัว
เออ จับจ้าเลย
สันเจ้าสันเจ้า
จับ
ถอยถอย
โอ้ให้พี่โมขี่หน่อย
ไปไป ฮะ
แบ่งพี่โมขี่หน่อยสักตัว
มาเดี๋ยวมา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 ขี่มาแล้วมา
แบ่งพี่โมขี่สักตัวดิโมขึ้นดิ
ไปไปไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยตวง
ดูดู
นั่น
นกอดินมานานแน่
ไปทางเลยรู้ว่า ครับ ครับ ไม่กว่าพอจะผ่านหมู่บ้านไปได้นะครับ จากอะไรเลย เส้นทางก็สัญจรนะทางเราก็โยกไปแล้วไปนั่นนั่นจะไปนั่นนั่น พอใจจะไปไหนพอใจเออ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  เออโชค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 บุกแล้วโชคบุกแล้ว โชคโชคมา โชคบุกแล้วโชคบุก เออเออเออโชคเออดูดู ดู เออ เออ ไปเลยไปเลย ไปเลย โอ้ย เออ โอ้ยยังเลยดิ นี่เขาเขาบ้านไม่ได้ดอกพี่น้อง เขาเนี่ยโอ้ยวุ่นวายไปหมดเลยครับผม มันก็เหมือน ช้างป่านะครับที่เวลาเขา ลงมาตามไล่ ชาวบ้านนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวอย่าโทษช้างเด้อครับพี่น้อง เวลาเขามาเขาก็จะ เห็นของกินเขาจะกินครับกินตามไร่ตามสวนเขาอย่างนี้เลยครับก็เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกับช้างป่าเลยครับนี่ วิถีชีวิตของเขา
โอ้ ทำสมบูรณ์เลย
ครับ มามามา แค่มันย้อนเสียงมาเสีย เอาดิโชว์โชว์เอาดิโชว์ เออ เอาดิ เอาดิดี เอาดิไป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  ไป มามาก็เออมาให้รางวัล ตอนนี้ก็มาถึงที่จะให้เขาอยู่แล้วนะครับ เนี่ยแถวนี้นะครับผม ที่มีหญ้านะครับปล่อยเขาลงไปกินตรงนี้แหละครับผม เดินทางมาโอ้โหไกลมากเลยนะนู่น เห็นหมู่บ้านเราไหมครับ อู้ครับผม นู่นน่ะ อู้ครับเดินมาเลยครับมานี่เดินมานี่ ไกลมากเลย มาเร็ว มา รถขวางทางขวางขวางขวางทางรถนะครับ จาก บ้านมาเนาะมันโล่งเนาะ ทางมันโล่ง ก็ลมลมก็แรงครับผม แล้วก็จะ ให้เขากินบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวอีก คลิปหน้านะครับเราก็จะ พาเขาไปอาบน้ำช่วงเที่ยงๆนะครับผมอย่าลืมติดตามที่ YouTube ด้วยนะครับ Ole Fc Thailand ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับอย่าลืม กดติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ